สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็พบกันอีกแล้วนะครับกับสวน Thai Panmai ใน Channel YouTube โกมีเฮของเรานะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำตัว มอนสเตอร่าอัลโบเจแปนนะครับตัวนี้คือมอนสเตอร่าอัลโบญี่ปุ่นนะครับสังเกตนะครับตัวอัลโบญี่ปุ่นเนี่ยลายเขาจะสวยนะครับขาวจั๊วะเลยนะฮะใบเขาจะขาวจั๊วะนะแต่ตัวที่เราได้มาเนี่ยเป็นไม้วางข้อซึ่งเขาทิ้งใบไปแล้วนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ที่เราได้มาเนี่ยคือรากยาวมาก รากยาวมากดูนะครับดูราก เห็นไหมครับว่ารากเขายาวมากนะฮะเพราะนั้นอย่างที่เคยบอกไปเนาะใครที่เคยได้ดูวิดีโอที่ผมทำการปลูกมอนเหลืองนะครับ เมื่อคราวที่แล้วนะครับคราวนี้มาดูปลูกอัลโบเจแปนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอัลโบเจแปนกับอัลโบฮอลแลนด์เนี่ยมันมีลักษณะที่แตกต่างกันเดี๋ยวตัวอัลโบเจแปนตัวนี้มีใบขึ้นมาเมื่อไหร่ผมจะมาเทียบให้ดูกับตัวอัลโบฮอลแลนด์ที่ทางสวนมีนะว่าเป็นยังไงแต่นี้จะให้ดูลำต้นก่อนนะครับดูลายนะเราเลือกลายที่แบบเป็นลายชัดเจนมากเลยนะครับนี่ฮะลายนะฮะลายชัดเจนมากเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวตาเขาออกมาเนี่ยคือมันก็จะออกทางลายตรงขาวเนี่ยมันก็แต่นี่ฮะมันก็ จะทำให้ใบขาวสวยนะครับซึ่งอัลโบเจแปนเนี่ยตัวสีขาวเนี่ยเขาจะขาวจั๊วะเลยนะครับตัวนี้แต่ว่าเผอิญต้นนี้ที่เราได้มาเนี่ยใบมันผลัดทิ้งมาแล้วนะฮะตัวนี้อัลโบเจแปนเนี่ยราคาก็ค่อนข้างที่จะแพงอยู่นะฮะซึ่งถ้าเพื่อนๆได้ไม้ตัดสดมาเนี่ยยังไม่มีรากเนี่ยเพื่อนๆต้องไปชำน้ำก่อนนะครับชำน้ำวิธีชำน้ำเนี่ยเป็นยังไงลองดูเรื่องการชำน้ำอีพีของเรานะเหมือนกันเดะเลยนะครับคือใช้น้ำเปล่าสะอาดสะอาดทำผสมยาเลี้ยงรากนิดนึงแล้วก็ชำน้ำไว้สักเดือนหนึ่งเดี๋ยวรากเขาจะมาอันนี้ผมได้จากแปลงมาเนี่ยรากยาวเฟื้อยเลยเห็นไหมนั้นเราไม่ต้องชำไม่ต้องอบเลยนะฮะจำไว้นะถ้าเกิดตัดสดเราต้องชำแล้วก็ชำน้ำนะฮะแล้วก็เวลาปลูกต้องอบแต่ว่าอันนี้รากยาวเฟื้อยแล้วเราไม่ต้องอบเลยเรามาดูวิธีปลูกกันอันนี้เราใช้วัสดุปลูกเป็นกาบมะพร้าวนะครับก็คือเป็นกาบมะพร้าวผสมกับหินภูเขาไฟ แล้วก็ผสมกับเพอร์ไลท์นะครับในสัดส่วนที่ทางสวนเราเนี่ยได้คิดค้นมาแล้วว่ามันทำให้เหมาะกับไม้ด่างนะครับทำให้เหมาะกับไม้ด่างทั้งสภาพการเจริญเติบโตการระบายน้ำที่ดีนะแต่อย่างวันนี้เราใช้กระมังนะฮะเราใช้กระมังเพราะว่า ไม่มีกระถางใหญ่ๆนะครับก็เลยใช้กระมังเพราะว่าผมรากมันยาวมากผมอยากให้รากมันเดินเต็มแล้วก็จะทำเป็นต้นแม่พันธุ์เพื่อที่จะขยายพันธุ์ต่อไปนะครับเพื่อนๆที่มาดูวิดีโอนี้หลังปี64นะครับลองทักเข้ามาในเพจได้นะครับว่ายังมีต้นลูกของตัวนี้เหลือไหมถ้ามีต้นลูกของตัวนี้เหลือนะครับก็สามารถที่จะแบ่งได้นะครับผมตัวนี้นะฮะ นะฮะก็เวลาฝังนะครับก็ขอให้ข้อตัวนี้อยู่ข้างบนดินนะครับอย่าให้จมดินไปนะครับเพราะเวลา ตาเขาแทงมาใหม่เนี่ยมันก็จะได้แทงง่ายๆนะอันนี้เราพูดถึงวัสดุปลูกต่อวัสดุปลูกเนี่ยเราใช้หินภูเขาไฟผสมกับกาบมะพร้าวแล้วผสมเพอร์ไลท์นะครับเพื่อที่จะได้โปร่งนะครับโปร่งและโล่งนะอย่างกระมังนี่ผมเจาะรูก้นถังนะเพื่อน้ำระบายได้นะครับตัวนี้พอเขาโปร่งและโล่งเนี่ยแล้วก็ไปอยู่ในสภาพแสงรำไรที่ดีนะฮะมันก็จะทำให้ขับความขาวของตัวอัลโบเจแปนเนี่ยขึ้นมาได้ดีมากเลยนะฮะโอเค อันนี้เราก็ปลูกกันแค่นี้นะฮะเห็นไหมเรารากฝังรากเต็มแล้วก็ตรงนี้เราเหลือโคนไว้นะเหลือข้อไว้นะฮะเพื่อที่เวลาตาเขาแทงเข้ามาเนี่ยมันจะได้ไอ้นี่อันนี้เห็นปูดปูดแล้วปูดปูดแล้วเดี๋ยวตาเขาจะแทงตรงปูดปูดเนี่ยนะตรงนี้นะฮะก็ จะทำให้ ต้นเนี่ยเจริญสมบูรณ์ที่ดีอันนี้รากเยอะก็เลยใช้กระมังใหญ่นะครับโอเคครับสำหรับ อัลโบ้ เจแปน นะฮะก็มาแนะนำกันเพียงเท่านี้นะฮะแล้วเดี๋ยวอีกเดือนหน้าเราจะมาดูกันว่าตัวนี้จะแทงยอดออกมาแล้วจะสีสวยแค่ไหนนะครับผมโอเคครับแล้วก่อนจะจากกันก็อย่าลืมกด Subscribe Channel โกมีเฮของเรานะครับอ๋อแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์เพจ Thai Panmai ของเราให้ด้วยนะครับเมื่อกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งของ Channel โกมีเฮนะครับเพื่อที่ว่าเวลามีวิดีโอใหม่ๆนะครับ YouTube จะได้แจ้งเตือนไปยังมือถือของเพื่อนๆเลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ